เมนูเหมือนกันหมดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้าจะเป็น
ผัดกะเพราหมู
คือจะเป็นแบบนี้ ทุกเซตเลยค่ะ
ต้มไก่ด้วย
ค่ะ
ก็มีต้มไก่
ก็มีต้มไก่
พี่แต๋วให้เขาดูดิ
มีไข่มีกะเพรา
ที่เราทำแบบนั้น
ก็มีถ้าถ้าพูดถึงสามอย่างก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ครับ
มีกุนเชียงมีไข
คือไม่มีกุนเชียง
่
ถ้าไม่มีไข่ ถ้าไม่มีไข่ดาวก็จะเป็น
ไม่มีไข่ก็จะเป็นหมูทอด
จ่าแล้วก็จะเป็นไข่ต้ม
อืม
คือเราจะมีเผ็ดแล้วก็มีจืด
เจออันนี้ยังไม่อันนี้
อย่างต่ำของเรานี่คือจะมีสามอย่างอย่างเงี้ย
อันนี้ยังเผ็ดอันนี้ยังไม่เผ็ด
และไอ้กุนเชียงสามชิ้นอย่างที่ในโซเชียลที่เห็นเนี่ยเราใส่สามชิ้นไหม
ไม่
ใช่ค่ะ ใส่สี่ตลอดค่ะ
ไม่ สี่ตลอดเลยพี่ ยืนยันได้เลย
เพราะทำมานานแล้วทำมาทุกงานแล้ว
ถ้าเราชิ้นเล็กเราจะเพิ่มเป็นห้า ถ้าชิ้นโตอย่างนี้เราจะเอาสี่
แล้วนอกจากกุนเชียงแล้วมีอะไรอีกวันนั้นน่ะ
ก็วันนั้นน่ะที่มีก็มีมีมีต้มยำนั่นนะคะ
มีไข่ดาวไหม
ไม่มีค่ะ
ก็คือมีต้มยำกับกุน
มีต้มยำกับกุนเชียงค่ะ
วันนั้นเป็นต้มยำอะไรครับ
ต้มยำไก่ค่ะ
ต้มยำไก่
อืม ปกติกับข้าวเราจะให้กี่อย่างต่อหนึ่งมื้อ
ก็เนี่ยสามมื้อมีมีวันนั้นแค่สองสองอย่าง เพราะเขาบอกว่าเขาอยากกินน้ำน้ำ
ต้มไก่
อือฮึ
อ่า
ก็คือว่าที่เป็นสองอย่างเพราะว่ายังไงต้นทุนต้มยำมันจะสูงกว่า
ก็ใช่ค่ะ
แล้วทุกกล่องเหมือนกัน
ทุกกองเหมือนกันจ้ะ ใส่ไปในถุงเท่ากันหมด
อิ่มอะนะคนเดียวก็อิ่มแล้วค่ะ
มาตรฐานของพวกพวกเราจะเป็นอย่างนี้กันค่ะ
ใช่โดนโจมตี เพราะทำมาไม่รู้กี่
เดี๋ยวล่มๆหน่อยพี่
<chuckles> พี่จะรู้สึกยังไง เพราะมันไม่ใช่มาตรฐานของพี่ที่เขาถ่ายมา มาตรฐานของพี่คือไม่ใช่แบบนั้น แต่มันต้องทำไมแล้วล่ะถึงจะมาถ่ายอ่ะ ไม่ใช่อันนั้น ของพี่ไม่ใช่อันนั้น
มือนั้นน่ะเดิมอ่ะมีอะไรบ้าง
ปกติอะถ้าเป็นข้าวกล่องอ่ะพี่ก็จะทำตามปกติกะเพรากะเพราพริกแกงผัดขิง แล้วก็หมูกระเทียมไก่กระเทียมแต่วันนั้นน่ะเขาขอเป็นต้มยำพอขอเป็นต้มยำปุ๊บพี่ก็เลยแบบเพิ่มมาตรฐานของการต้มยำก็คือซึ่งมันไม่ได้อยู่ในข้าวกล่องใช่ปะล่ะข้าวกล่องมันต้องเป็นมาตรฐานของอันนั้น ก็เลยต้องแยกกล่องพอแยกกล่องออกไปปุ๊บมันก็จะมีกุนเชียงกุนเชียงก็คือมาตรฐานของพี่คือสี่ชิ้นเออแต่วันที่ถ่ายนะมันไม่น่ามันไม่ใช่
แล้วแล้วต้ม
ก็เลยไม่ได้เครียดอะไร
อืมต้มยำนี่ก็ถือว่าเป็นถุงใหญ่ใส่ถุงไหมนะ
ก็ถุงใหญ่ถุงหนึ่ง
ก็คือเหมือนในเนี้ยเหมือนที่ทำให้ดู
ใช่ปริมาณนี้เลยเพราะพี่ใช้กิโลเลย จะใช้เนื้อเอาตักเนื้อก่อน แล้วก็น้ำเนี่ยจะใส่ทีหลัง
อ๋อ คือเราชั่งให้เขาเลย
ใช่ เพราะไม่งั้นเราจะไม่รู้มันออกมาเราจะปริมาณถูกเหรอ
แต่ว่าทุกห้องเนี่ยได้เท่ากันหมดแน่นอน
ใช่ พี่ว่าพี่จะฟ้องมันแหละเพราะว่าพี่ไม่เอาไว้แน่พี่เสียหายพี่ไม่ได้กิจการพี่อะก็เสียหาย แต่ซึ่งคนถ้ารู้จักพี่ถ้าเป็นคนอ่างทองแล้วจะรู้
ชื่อเสียงเรามีเนาะ
โอ้เรามีมายี่สิบกว่าปีแล้ว ไม่งั้นเราจะกล้าติดสติ๊กเกอร์บนนี้เหรอพี่ ไม่งั้นเราไม่กล้าติดสติ๊กเกอร์บนกล่องนะพี่ใช่ปะล่ะมาตรฐานเราอะมีอยู่แล้ว แต่เราเราไม่กลัวใครอยู่แล้วอย่างเงี้ย แต่เราจะฟ้องเดี๋ยวให้ให้รู้ว่าใครเป็นใครเดี๋ยวกำลังสืบอยู่เดี๋ยวให้น้องมันสืบอยู่
และอาหาร อาหารแต่ละมื้อนี่เราคิดปริมาณเท่าไหร่คิดคิดราคาเท่าไหร่ยังไง
หัวเท่าไหร่ต่อกล่อง
หัวละห้าสิบบาทน้ำด้วย
อืม
บางมื้อก็เนี่ยเตรียมมันอันนี้มันเพิ่งเริ่มแรกปกติอ่ะมันจะต้องมีผลไม้มีมีขนมเป็นบางมื้อเที่ยง แต่อันนี้เรายังไม่ได้เตรียมอะไรเพราะมาว่ายังไม่แน่ใจคือมันไม่อยู่ตัวไงคือคนที่มาเนี่ยยังยังไม่อยู่ตัวว่ามันเท่าไหร่เราก็เลย
เสียกำลังใจไหมครับ
เสียดิเสียเยอะเลยแหละแต่ก็พอมาคิดอีกทีแล้วเป็นคนทองทองด้วยกันก็โอเค
เราอุตส่าห์เสียสละมาดูแลตรงนี้ซึ่งหลายๆเจ้าก็คงไม่มา
ใช่ อ๋อก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อเช้าถามนายแล้วก็นั่นแหละพี่ก็เสียแหละแต่ว่าถ้าเป็น Angthong คน Angthong ด้วยกันคิดดูดีๆว่าเออเขาก็ไม่น่าเนาะเพราะเขาอยู่ Angthong เหมือนกันเพราะฉันเป็นคน Angthong เนี่ยทำอะไรก็ได้เพื่อจังหวัดเราเพื่ออำเภอเราทำก็ได้ทำได้มั่งไม่ได้มั่งฉันไม่ค่อยไม่ค่อยได้แคร์อยู่แล้วอาชีพเราทางนี้ทางไหนได้อย่างหนึ่งเราก็เอาแต่ว่ามันลงอย่างเงี้ยมันไม่ไหว